โอเคครับ ก็เทปนี้ก็เป็นอีกเทปหนึ่งที่ผมอยากจะเอาบทความดีๆที่เขียนบนกลุ่มของอาจารย์ดอนคิดลี่ Ministry นะครับ มามาลองแปลให้เพื่อนๆฟังดูนะครับ ก็กลุ่มนี้เป็นกลุ่มปิดที่เขาถก หรือว่าแชร์แบ่งปันความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากของพระคุณระดับสูงนะครับ ก็คือ บางเรื่องเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่คริสเตียนกระแสหลักเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินหรือบางทีอาจจะรู้สึกรับไม่ได้นะครับ แต่ว่า มันเป็นเนื้อหาที่เป็นเป็นความลึกอะแล้วก็ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่คริสเตียนจำนวนมากเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ คือเข้าใจแบบผิวเผินแล้วก็ บางทีเข้าใจผิดไปด้วยทำให้ชีวิต บนโลกใบนี้ของเขาเนี่ย ก็ไม่สามารถมีพระพรแห่งความครบบริบูรณ์ในพระเยซูคริสต์เจ้าได้ เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมอ่านมาสัก สักหลายวันละสองอันนี้เป็นวันที่สิบแปดอันนี้เป็นบทความที่เขียนวันที่สิบห้านะครับ แล้วก็ คุณโรบินสมิธเนี่ยเขาจะชอบเขียนบทความแชร์ลงในกลุ่มนี้แล้วผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นอันที่เขียนได้ดีมากฮะเลยอยากเอามาแปลแล้วก็ อันนี้มันเป็นเหมือนกับบทความที่เชื่อมโยงกับเรื่องของวิวรณ์นะครับ คือส่วนใหญ่พระคัมภีร์วิวรณ์เนี่ย คริสเตียนส่วนใหญ่มักจะอ่านในเชิงของอนาคตศาสตร์ และเป็น มุมมองที่ค่อนข้างที่จะติดลบ แล้วก็เป็นความที่รู้สึกน่ากลัวนะครับ แต่ว่า กลุ่มที่เขาเชื่อเรื่องพระคุณที่ไปไกลและไปลึกแล้วเนี่ยเขาไปไกลถึงขนาดที่ว่าเหตุการณ์ตีความว่าเหตุการณ์ในเรื่องของวิวรณ์เนี่ยเป็นเรื่องที่จบสิ้นไปแล้ว แล้วก็ ชีวิตปัจจุบันของคริสเตียนเนี่ยเป็นชีวิตหลังเหตุการณ์วิวรณ์ก็คือหมายความว่า ถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า post revolution มั้งก็คือ คริสเตียนตั้งแต่หลังคศเจ็ดสิบเนี่ยเป็นชีวิตคริสเตียนที่อยู่หลังเหตุการณ์ ที่เกิดไปแล้วในอดีตของวิวรณ์นะครับ แนวคิดนี้เขาเรียกว่า preterism แล้วถามว่าแนวคิดนี้สำคัญอย่างไร ดูเหมือนจะไม่สำคัญแต่จริงๆนั้นมีความสำคัญมากสำหรับ การดำเนินชีวิตบนแผ่นดินโลก ที่ชีวิตคริสเตียนจะได้รับพระพรนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจว่าเหตุการณ์ในวิวรณ์เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกี่ยวอะไรกับ การที่พระเจ้าจะเผาโลก แต่เป็นเหตุการณ์ที่ เกี่ยวกับการจบพันธสัญญาเก่าและการล่มสลายของกรุงเยรูซาเล็มล่มสลายของพันธสัญญาเก่าและเริ่มต้นพันธสัญญาใหม่ที่พระวิญญาณสุดนี้ครอบครองบนแผ่นดินโลกเนี่ย ถ้าเราไม่เข้าใจอย่างนั้นเนี่ยการเดินไปกับพระเจ้าบนโลกใบนี้ด้วยพระพรอย่างเต็มเต็มเหนี่ยวและเต็มขนาดเนี่ยเป็นจะเป็นเรื่องที่ยากนะครับดูดูแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมการเชื่อว่าวิวรณ์จบไปแล้วเนี่ยถึงเป็นเรื่องที่ ที่ make sense และเป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าถ้าคริสเตียนอยากได้รับพระพร จากพระเจ้าในชีวิตที่ครบบริบูรณ์นะครับเพราะว่า ชีวิตคริสเตียนต้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อและความเข้าใจถ้าเราเข้าใจผิดเรากำลัง กำลังมองภาพพระเจ้าแบบผิดๆแล้วไปวางรากฐานชีวิต บนรากฐานอื่นที่ยังไม่เข้าใจถึงการงานที่สำเร็จแล้วขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ ก็คือส่วนใหญ่คนมักจะเข้าใจว่าเหตุการณ์วิวรณ์เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ เป็นจุดจบของ การทำลายล้างโลก แล้วก็เป็นเป็นเหตุการณ์ซึ่งพระเยซูคริสต์เนี่ยกลับมาปกครองโลก คิดว่าเป็นเหตุการณ์เดียวกันคือหมายถึงว่าการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ย คริสเตียนส่วนใหญ่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเชื่อว่าเป็นเรื่องของอนาคตศาสตร์ แล้วก็เป็นเรื่องที่ การเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์แล้วก็การเผาทำลายล้างโลก แล้วก็การสถาปนาโลกใหม่ เขาเข้าใจว่ามันเป็นไทม์ไลน์เดียวกันนะครับ แต่ว่าพอศึกษาไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย จะเป็นคนละไทม์ไลน์กันนะครับ หมายความว่าการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคศเจ็ดสิบ ไม่ได้กลับมาเพื่อรับคริสเตียน ไม่ได้กลับมาเพื่อเผาทำลายล้างโลก แต่เป็นการกลับมาเพื่อพิพากษา พันธสัญญาเก่าในคศเจ็ดสิบ แล้วก็เริ่มต้นยุคใหม่ของพระคุณ เหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นที่พระคัมภีร์ยังไม่สำเร็จก็คือเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์เนี่ยจะกลับมา ในอนาคตในรูปของกายวิญญาณที่สง่าราศีแล้วมาปกครองโลกทางกายภาพ นำสันติสุขสันติภาพแล้วก็สิ่งดีๆมาให้แผ่นดินโลก คือหมายความว่ามันเป็นการตีความของพระคัมภีร์ไบเบิลที่เป็นมองพระเจ้าแบบบวกสุดๆบวกสุดขั้ว อันนี้เป็นการตีความที่ คริสเตียนส่วนใหญ่อาจจะไม่เชื่อหรือไม่ยอมรับนะครับ แต่ว่าพอขุดเข้าไปลึกๆแล้วเนี่ย มันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ แล้วก็ ทีนี้ บทความของคุณโรเบิร์ตโรบินสมิธเนี่ย เขากำลังสื่อสารเรื่องการนั่งร่วมกันกับพระเยซูคริสต์เจ้าใน ในในในอ่าสวรรค์นะฮะ ซึ่งตรงนี้มันจะไปเชื่อมกับวิวรณ์ในบทที่สาม คือหมายความว่าถ้าเราเข้าใจว่าวิวรณ์ในบทที่สามเนี่ยเป็นเหตุการณ์ในอนาคต วิวรณ์สามข้อยี่สิบเอ็ดเป็นเหตุการณ์ในอนาคตเนี่ยณขณะนี้เราจะยังไม่ได้นั่งร่วมกันกับพระคริสต์ในสวรรคสถาน นะครับคือคือหมายความว่า ความเข้าใจเรื่องการนั่งร่วมกันกับพระบิดาเจ้าในพระเยซูคริสต์เนี่ย มันคือตำแหน่งแห่งสิทธิอำนาจและชัยชนะ เพราะฉะนั้น ไอ้วิวรณ์บทที่สามข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองเนี่ยกำลังจะบอกว่าใครมีชัยชนะจะนั่งร่วมกับ พระเยซูคริสต์ในสวรรคสถาน ก็คือปกครองร่วมกับพระเยซูคริสต์ทีนี้ ในเอเฟซัสเนี่ยมันจะมีการเชื่อมเรื่องการนั่งร่วมกันกับพระคริสต์หรือเป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์เนี่ย ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ จดหมายฝากของอาจารย์เปาโลบอกว่าจบแล้วสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นการที่เชื่อว่าวิวรณ์สาม ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองยังไม่จบเนี่ยมันจะขัดเขาเรียก conflict กับเอเฟซัส ที่พูดถึงเรื่องการนั่งร่วมกันแล้วกับพระบิดาเจ้าในพระเยซูในสวรรคสถานนะครับ แล้วก็การที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้มันทำให้เรางงๆกับการใช้สิทธิอำนาจ บนแผ่นดินโลกร่วมกับพระคริสต์พระเยซูผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราในสวรรคสถานนะครับ บทความนี้ค่อนข้างที่จะลึกและละเอียด ผมก็เลยต้องเกริ่นยาวหน่อย แล้วก็อยากให้เพื่อนๆ ลองเปิดใจรับ แล้วก็ใคร่ครวญดูนะครับ ซึ่งถ้าเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยชีวิต บนแผ่นดินโลกเนี่ยเราจะเป็นผู้มีชัยชนะ เป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตด้วยความ confidence อ่ะคือความเชื่อมั่น แล้วก็ mindset ของเราเนี่ยจะไม่ได้อยู่ใน mindset ของ loser หรือ หรือว่าตามยถากรรมอ่ะแต่เป็น mindset ของ victory หรือ victor คือผู้มีชัยชนะนะครับ สิ่งนี้ มันเชื่อมกันก็เลยต้องอธิบายยาวหน่อย แล้วก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆแปลบทความให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับ คือถ้าใครอยากได้รับพระพรที่เฮ้ยชีวิตเนี้ยทำไมคริสเตียนที่เราดำเนินเนี่ยมัน มันลำบากจังฟะ อันนั้นเนี่ยคือเป็นชีวิตที่ยังไม่ได้เข้าสู่พันธสัญญาใหม่ ยังไม่เข้าใจเรื่องสิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าทำสำเร็จแล้วที่ไม้กางเขนการที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย แล้วเราก็เป็นขึ้นมากับจากความตายร่วมกับพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยเนี่ยมันมันเป็นการที่จะต้องเข้าใจว่าวิวรณ์เนี่ยมัน มันจบไปแล้วในคศเจ็ดสิบ แล้วก็ชีวิตคริสเตียนที่อยู่หลังคศเจ็ดสิบเนี่ยเป็นชีวิตที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่พันธสัญญาแห่งพระคุณพันธสัญญาที่ดำเนินด้วยความเชื่อนะครับ เพราะว่าใน วิวรณ์บทที่ยี่สิบปลายๆมั้งจะบอกว่าผู้ใดไม่มีชื่อในหนังสือแห่งชีวิตเนี่ยมีอาจารย์สายพระคุณที่เขาบอกว่าหนังสือแห่งชีวิตเนี่ยมัน มันไม่ใช่หนังสือที่จดว่าใครขึ้นสวรรค์หรือตกนรกแต่ว่ามันเป็นหนังสือแห่งชีวิตเนี่ยมันมันเป็นหนังสือที่ พูดถึง หนังสือในพันธสัญญาเก่าที่โมเสสเขาอ้างอิงถึงใน แถวแถวเฉลยธรรมบัญญัติอะไรประมาณนั้นมั้งผมจำไม่ค่อยได้นะแต่ว่ามันเป็นความรู้ที่ค่อนข้างลึก แล้วต้องขุด อันนี้ผมก็ฟังมาหลายเทปจากหลายๆคนแล้วก็มาสรุปให้เพื่อนๆฟังนะครับจะเชื่อหรือไม่ก็ลองใช้วิจารณญาณดูแต่ ขอรับรองว่าถ้าเชื่อแบบ แบบว่าวิวรณ์จบไปแล้วและ หน้าที่เราคือดำเนินชีวิตให้มีชัยชนะแล้วก็ เพิ่มศักยภาพ power แล้วก็คือผมอ่านหนังสือหลายเล่มเนี่ย หนังสือบางเล่มที่มองพระเจ้าบวกมากเขาบอกว่าเราทั้งหลายเนี่ยถูกส่งมาบนโลกใบนี้เพื่อมาเรียนหนังสือ และสอบเพื่อ up level แห่งแสงสว่างในชีวิตของเรานะครับแล้วก็ความเข้าใจเรื่องการเป็นเดียวกับพระเยซูคริสต์เนี่ยจะทำให้เราดำเนินชีวิตที่ level up ของแสงสว่างหมายความว่า เท่าที่เขาตีความก็คือว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้เราดำเนินชีวิตด้วยชัยชนะไปเรื่อยๆเนี่ยชนะบาปความตายชนะ เหมือนกับเล่นเกมอ่ะเออ The Game of Life ของ Florence Scovel Shinn เนี่ยก็ก็จะพูดเรื่องนี้เหมือนกัน ถ้าเราเข้าใจเรื่องพวกนี้เนี่ยเราจะสามารถ เอ่อเหมือนกับ เหมือนกับยุคหน้าคริสเตียนที่เข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วฝึกฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆเนี่ย ยุคหน้าที่พระเยซูกลับมาปกครองโลกทางกายภาพเนี่ยเราก็จะเหมือนกับมีตำแหน่งที่เป็นศักดิ์ศรีที่อาจจะเป็นแสงสว่างหรืออะไรบางอย่าง ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเท่าที่ ฟังการตีความของอาจารย์สายพระคุณที่เป็นแนว Hyper Grace เนี่ยเขาจะตีความลักษณะนั้น ก็คือเหมือนกับศักดิ์ศรีมันลดหลั่นตามลำดับเลเวลที่เราฝึกฝน practicing ในในโลกยุคนี้เหมือนพระเจ้าส่งมนุษย์มาเพื่อ practice การ การที่ปกครองบนแผ่นดินโลกร่วมกับพระคริสต์ บนโลกใบนี้แหละ แล้วยุคหน้าเราก็จะจะมีชีวิต แต่ละคนเนี่ยมีแสงสว่างไม่เท่ากันอะไรประมาณนั้นมั้งก็ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองจะแปลให้เพื่อนๆอาจจะไม่ได้แปลแบบ perfect มาก แต่คิดว่าน่าจะให้คนฟังได้รับประโยชน์มากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ คุณโรบินสมิธเขียนบทความนี้เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเวลา สามทุ่มหกนาทีนะครับ Co-seated in him with him ก็คือนั่งร่วมกันในพระคริสต์ กับพระเยซูคริสต์ ไม่มีสิ่งใดในสวรรค์ที่เรายังไม่สามารถเข้าถึงได้บนแผ่นดินโลกนี้ หมายความว่าสิ่งดีๆบนสวรรค์เนี่ยเราสามารถ access คือเข้าถึงได้บนโลกใบนี้ กุญแจสำคัญที่จะมีประสบการณ์ในเรื่องนี้ก็คือการที่เราจะตระหนัก กุญแจสำคัญที่จะมีประสบการณ์เรื่องนี้คือการที่เราตระหนักรู้ว่า เราได้นั่งร่วมกันกับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว เรานั้นพวกเราอ่ะมีชีวิตอยู่ในสองอาณาจักรในเวลาเดียวกัน นั่นคืออาณาจักรฝ่ายวิญญาณนั่นคือ Heavenly Place ก็คือ สวรรคสถาน แล้วก็ในขณะที่เราก็นั่งร่วมกันกับหมายความว่า เราเราอาศัยอยู่ในชีวิตในสองอาณาจักรในเวลาเดียวกัน นั่นคืออาณาจักรฝ่ายพระวิญญาณ นั่นคือสวรรคสถานซึ่งที่ซึ่งพวกเราทั้งหลายที่เป็นบุตรพระเจ้าเนี่ยได้นั่งร่วมกันในพระเยซูคริสต์ และ ในและบนแผ่นโลกเนี่ยนั่นนั่นคือ physical realm นั่นคืออาณาจักรของ ตามองเห็นหูได้ยินก็คือสามมิตินะครับ ที่ซึ่งเราเดินเดินเดินในฐานะที่เป็นพระองค์ หมายความว่า สองอาณาจักรก็คืออาณาจักร สวรรคสถานที่เรามองไม่เห็นเนี่ยก็คือเราต้องใช้ความเชื่อ เราเชื่อว่าเรานั่งร่วมกันในพระเยซูคริสต์และอาณาจักรบนแผ่นโลกนั่นคือ physical realm เนี่ยเราเดิน เดินในฐานะที่ให้พระเยซูคริสต์เนี่ยสำแดงชีวิตออกมาผ่าน ผ่านชีวิตของเรา ดังนั้นจึงไม่มีการ separation หรือว่าไม่มีการแยกกันระหว่างสองอาณาจักรนะครับ ก็คือ ถ้าถ้าเป็นดรโจเซฟเมอร์ฟี่ท่านจะบอกว่า Spirit and matter are one หมายความว่า วิญญาณกับ วัตถุเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นคำว่า there is no separation between the two ก็คือว่า วิญญาณกับวัตถุเนี่ยมันแยกกันไม่ได้มันเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับโอเค Revelation สาม ยี่สิบเอ็ด ขีดยี่สิบสองนะครับก็คือว่าพระคัมภีร์ที่คุณโรบินสมิธใช้ในการ reference เนี่ย เขาใช้เวอร์ชัน Mirror Translation ซึ่งผมได้ ได้แบบแนะนำไปแล้วในเทปก่อนนะครับก็คือว่ามันเป็นการแปลพระคัมภีร์ที่โคตรลึก deep ดังนั้นจะมีพระคำของพระเจ้าที่บอกว่าจงหยั่งรากลึกลงในพระคริสต์เนี่ย ผมจำ detail ไม่ได้น่าจะแบบเพื่อท่านจะมั่นคงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งของความเชื่อนะครับคำว่าพระคริสต์เนี่ยแต่แปลความหมายว่าพระคำก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคเพราะฉะนั้น คุณโรบินสมิธจึงใช้พระคัมภีร์ฉบับ Mirror Translation ซึ่งมันลึกมากนะครับ มามาใช้ในการแบ่งปันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแปลตามนั้นนะ วิวรณ์บทที่สามข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่าผ่านประตูนี้ <coughs> อะไรนะ โอเคผ่านประตูนี้ความตายของพระเยซูก็เป็นเหมือนความตายของพวกเราและการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูก็เป็นการฟื้นชีวิตของพวกเราร่วมกับพระองค์เช่นกันบัดนี้เราทั้งหลายได้นั่ง กินอาหารด้วยกันในห้องแห่งพระบัลลังก์ของพระเจ้าเฉลิมฉลอง ชัยชนะ ของพระองค์ในชีวิตของพวกเรานะเออโอเค นะนะนะมานี่น่าจะเป็นน่าจะเป็นตัวเรา ยูนี่น่าจะหมายถึงพระเยซูคริสต์มั้งน่าจะประมาณนี้ผมคิดว่า โอเคเราได้เฉลิมฉลองชัยชนะของพระเยซูคริสต์เจ้าสะท้อนในชีวิตของพวกเรานี่คือของขวัญของพระเจ้าที่ให้กับพวกเรานะครับ It is on exactly the same basic โอเคนั่นก็คือว่านี่คือพื้นฐาน แบบเดียวกัน ที่เราเฉลิมฉลองชัยชนะของพระเยซูคริสต์เจ้า และชีวิตของพวกเราเนี่ยก็เป็น เป็นเหมือนกับเชื่อม เชื่อมเข้าด้วยกันกับการที่เราได้นั่งร่วมกันกับพระบิดาของพระเยซูคริสต์เจ้าในบัลลังก์ของพระองค์เดี๋ยวนี้ listen up ก็คือว่าให้เราใช้การฟังจาก หูภายในก็คือฟังเสียงภายใน จงฟังนะครับคือในคำเทศนาของอาจารย์สายพระคุณบางท่านเนี่ยเขาจะใช้ศัพท์สองตัวก็คือ listen กับ hearing listen ก็คือฟัง hear ก็คือได้ยินอะไรเงี้ย รู้สึกคำว่า listen เนี่ยเหมือนหมายถึงฟังผ่านๆ hearing เนี่ยหมายถึงการฟังอย่าง อย่างแบบลึกอะแบบตั้งใจอะไรเงี้ยทีนี้เขาใช้คำว่า hear ก็คือว่าจงฟังด้วยความเข้าใจถึงสิ่งที่พระวิญญาณ ตรัสต่อ ผู้เผยพระวจนะเอเสเคียลอาจารย์เปาโลเนี่ยอธิษฐานในพระคัมภีร์เอเฟซัสว่าขอให้ตาแห่งความเข้าใจของพวกเราเนี่ยได้ถูกท่วมท้นด้วยแสงสว่างซึ่งทำให้เราสามารถ เห็นว่าเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนเป็นบุตรพระเจ้าเนี่ยได้นั่งร่วมกันกับพระเยซูคริสต์เจ้าในพระบิดาเจ้าแล้วนะครับ วิวรณ์บทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงสอง Mirror Bible เขาบอกว่า talking about ก็คือให้เราพูดเกี่ยวกับการที่เราอ่ะนั่งร่วมกันกับพระเยซูคริสต์เจ้า พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของเราแล้ว ข้าก็คือพระพระเยซูเนี่ย พระองค์ต้องการให้เราทั้งหลายเห็นบางสิ่งใช่แล้วสิ่งที่ พวกเราเห็นเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับมีลมหายใจออก แล้วก็มีประตูที่เปิดกว้างขึ้นมาในในอาณาจักรสวรรค์ สิ่งแรกซึ่งพวกเราได้ยินก็คือเสียงซึ่ง ซึ่งหมายถึงว่าเสียงบอกซึ่งบอกตำแหน่งที่อยู่ในความเป็นเรานะครับ <coughs> มันเป็นความชัดเจนอย่างมากมาย เป็นเสียงซึ่งเป็นเสียงแตรแห่งชัยชนะ สิ่งนี้เนี่ย มันจะจับกลุ่มความตั้งใจของเรา แล้วก็เชื้อเชิญพวกเราให้เข้าไปร่วมกัน ในอาณาจักรของพระเจ้านะครับ Come up here ก็คือจงขึ้นมาที่นี่ พระเยซูคริสต์เนี่ยจะจะสำแดง ต่อพวกเราทั้งหลายว่าสิ่งต่างๆทุกสิ่งเนี่ยมัน coincide with what you have already seen coincide with coincide ที่ผมไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะ แต่น่าจะหมายความว่ามันเป็นการจัดเตรียมให้ให้โอเค ดังนั้นที่นี่พวกเราเนี่ยได้ จุ่มจมในความปิติยินดีอย่างท่วมท้น แล้วก็ในนิมิตที่เปิดนี้ พวกเราจะสามารถสังเกตเห็นพระบัลลังก์แล้วก็ พระเจ้าเนี่ยที่นั่งบนนั้นนะครับ แล้วก็ในพระธรรมฮิบรูบทที่แปดข้อที่หนึ่งเนี่ยผู้เขียนเนี่ยบอกว่าผลรวมของทุกสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าทรงพูดออกมาเนี่ยคือสิ่งที่เป็น main point ของบทความฮิบรูแปดข้อหนึ่งว่าพระคริสต์ได้ทรงนั่งแล้ว หมายถึงว่าพระคริสต์ได้ทรงถูกทำให้นั่งบนพระบัลลังก์แล้ว พระองค์บอกกับพวกเราว่าพระคริสต์นั้นทรงได้พักสงบคือนั่งลงไปแล้วใน ในความสำคัญอย่างมากมายเพื่อเพื่อพวกเราที่เป็นมนุษย์จะเกิดความเข้าใจ มันคือผลรวมของทุกสิ่ง The chief matter นี่น่าจะหมายถึง หัวหน้าของวัตถุสิ่งของละมั้ง The principal point ก็คือว่าหลักการพื้นฐาน At its root ก็คือ อยู่ที่รากฐานของความเข้าใจ The word sum means พระคำทั้งหมด หมายถึงว่า อะไรวะ the set the head in the sense of seizing เนี่ยมันนะ the sense of seizing ในแง่ของการยึดติดเหรอ in เอ่อ in โอ้อันนี้ แปลยากฮะ เอ่อ seize your thinking น่าจะแปลว่าควบคุมความคิดละมั้ง ในเดี๋ยวนะ Uh, the word some means the head in the sense of ceasing อันนี้ไม่รู้จะแปลว่าอะไรขอกระโดดข้าม <laughs> แปลยากมาก เป็น คือความรู้เรื่องพระคุณเนี่ยมันค่อนข้างใช้ศัพท์สูงอยู่เหมือนกันเนาะ In other one thing is get this he is seated อันนี้ผมแปลเลยอันนี้แปลง่ายหน่อยพระพระเยซูเนี่ยได้ถูกทำให้นั่งในชัยชนะที่สมบูรณ์แบบและพวกเราที่เป็นคริสเตียนเนี่ยก็ถูกทำให้นั่ง ในชัยชนะที่ครบบริบูรณ์กับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเนี่ย ในในอีกอีกนัยยะหนึ่งเนี่ยก็หมายความว่าพระองค์เนี่ยหมายถึงว่าการ การนั่งของพระองค์และการนั่งของพวกเราร่วมกับพระองค์มีความหมายมากพวกเราเนี่ยจะต้องเริ่มต้นที่จะเข้าใจว่า พระที่นั่งของพระเยซูคริสต์กับการที่เราได้นั่ง การที่ได้นั่งด้วยกันกับพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ถ้าเราไม่เข้าใจว่าเราเป็นใครในพระเยซูคริสต์เจ้าก็ก็หมายความว่าเราต้องเข้าใจว่าเราเป็นผู้ที่นั่งด้วยกันในชัยชนะร่วมกับพระเยซูคริสต์แล้วเนี่ย ถ้าเราไม่เข้าใจสิ่งนี้เนี่ยประสบการณ์แห่งชีวิตของเราก็จะ ไม่มีสิ่งดีเกิดขึ้นอะไรเงี้ย What our experience in this life is to look like น่าจะหมายความว่าคือหมายความว่า ถ้าเราเข้าใจว่าเราเป็นใครในพระคริสต์เราได้นั่งร่วมกันกับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเราก็จะมีประสบการณ์ที่ดีในชีวิตนี้ด้วย วิวรณ์บทที่สามข้อยี่สิบเอ็ดจึงบอกเราว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยทรงมีชัยชนะ แล้วและพระองค์ทรงนั่งแล้ว sat down ก็คือว่าเป็นอดีตกาลไปแล้วก็คือจบแล้วผ่านไปแล้ว พระองค์เนี่ยได้ทรงนั่งไปแล้วเพราะว่าพระองค์นั้นทรง completely overcome overcame all ก็หมายความว่าพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นพระเจ้าเนี่ยทรงมีชัยชนะเหนือทุกๆสิ่งแล้วตรงนี้เนี่ยถ้าภาษาไทยเนี่ยมันจะไม่ชัดภาษาอังกฤษเนี่ยชัดมากใช้เป็น past tense โอเคเพราะฉะนั้นแล้วพระองค์เนี่ยได้ทรงชำระบาปเรียบร้อยก็คือเป็นอดีตกาลพระองค์ได้ทรงนั่งเรียบร้อยไปแล้วก็อดีตกาลทุกทุกอันที่เราเห็นเนี่ย มันเป็น past tense หมดเลยก็คือหมายความว่าเหตุการณ์ในวิวรณ์เนี่ยมันจบไปแล้วเรียบร้อยณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ post post วิวรณ์ ก็คือเขาแปลว่าพระเยซูชำระบาปทั้งสิ้นพระองค์ทรงนั่งลงแล้วพระเยซูคริสต์เนี่ยปลด ปลด ล็อกหรือว่าปลดอาวุธของอำนาจของเทพผู้ครองศักดิเทพไปแล้วแล้วพระองค์ก็นั่งพักสงบแล้วพระองค์ทรงพระเยซูคริสต์ทรงทำลาย พวกเขาซึ่ง หมายถึงว่าพระเยซูคริสต์ทรงทำลายผู้มีอำนาจแห่งความตายและพระองค์ก็ทรงนั่งพักสงบแล้วพระเยซูคริสต์เนี่ยทรงปลดปล่อยคนออกจากความกลัวตายซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยถูก ถูกเหมือนกับทำให้รู้สึกกดดันทรมานและพระองค์ก็ทรงนั่งลงแล้วพระเยซูคริสต์ทรงทำลายการงานของมารร้ายและพระองค์ทรงนั่งลงแล้วพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยทรงแบกความเจ็บไข้และหอบความเจ็บป่วยของเราไปแล้วนั่นคือโรคภัยไข้เจ็บและพระองค์ทรงนั่งพักสงบไปแล้วพระเยซูคริสต์องค์นี้สำคัญนะพระเยซูคริสต์ทรง ทำให้มนุษย์ทุกคนชอบธรรมแล้วและพระองค์ทรงนั่งลงแล้วพระเยซูคริสต์เจ้าผู้เป็นพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของพระเจ้าเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้เป็นชีวิตนิรันดร์นั้นพระองค์ทรง reconcile all men ก็คือหมายความว่าพระองค์ทรงนำมนุษย์ทุกคนกลับคืนดีกับพระเจ้าองค์พระบิดาและพระองค์ทรงนั่งพักสงบแล้วพระเยซูคริสต์เนี่ยทรง restore a fully open relationship หมายความว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยทรงฟื้นฟูความสัมพันธ์อย่างเต็มเปี่ยม กับพระบิดาให้กับ กับพระบิดาและพระบุตร หมายถึงว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยทรงฟื้นฟูความสัมพันธ์อย่างเต็มเปี่ยมระหว่างพระบิดาเจ้าและ บุตรทั้งหลายของพระเจ้านั่นคือมนุษย์ทุกคนและพระองค์ทรงนั่งแล้วพวกเราจึงสามารถที่จะเดินต่อไปได้ในชีวิตนี้ และสิ่งสำคัญนี่คือ main point คือหมายความว่าเป็นจุดสำคัญมาก ตามที่ผู้เขียนฮิบรูบอกไว้เนี่ยก็คือว่าพระเยซูคริสต์ทรงนั่งลงแล้วและพระองค์ทรงนั่งลงแล้วเพราะว่าทุกๆสิ่งที่จำเป็นที่ต้องทำเพื่อให้พวกเราทั้งหลายได้รับชีวิต แห่งชัยชนะชีวิตแห่งความครบบูรณ์นั้น จบแล้ว finish จบสิ้นแล้ว it is finished ก็คือมันจบสิ้นแล้วหมายความว่า สิ่งที่พระคัมภีร์บอกเราเนี่ยมันเป็น มันเป็นสิ่งที่จบไปแล้วเป็นอดีตกาลไปแล้วเราจะสามารถรับสิ่งนี้ได้โดยความเชื่อนั่นคือการใคร่ครวญการภาวนาการเข้าใจและพูดออกไปว่าเราได้นั่งร่วมกันกับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเราจึงสามารถปกครองถ้าเราไม่มีความเข้าใจเหล่านี้เนี่ยและเราไม่เข้าใจว่าวิวรณ์เนี่ยมันเป็น มันเป็นเรื่องของการงานที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงจบสิ้นพันธสัญญาเก่าในคศเจ็ดสิบและทรงเริ่มต้นชีวิต ของพระเจ้าอย่างเต็มครบบูรณ์ในชีวิตของมนุษย์ ที่คศเจ็ดสิบ หลังจากวิหารในกรุงเยรูซาเล็มจบสิ้นไปแล้วเนี่ย มันยากที่เราจะมีชัยชนะ ในชีวิตบนโลกใบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ของคนที่อ่านแล้วเขาก็ Amazing กับบทความที่ คุณโรบินสมิธเขียนซึ่งมันสุดยอดมากๆนะครับ โอเคเนี่ยก็ใครภาษาอังกฤษได้ก็ลองลองเข้าไปดูกันนะครับก็ คุณโรบินสมิธเนี่ยเขาเขียนบทความเจ๋งๆไว้เยอะมากนะครับก็โอเคเดี๋ยวขอจบเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรและประทานความเข้าใจฝ่ายวิญญาณให้ลึกมากขึ้นนะครับเพื่อคริสเตียนทั้งหลายจะเป็นผู้มีชัยชนะร่วมกันกับพระเยซูคริสต์บนแผ่นโลกและสำแดงชีวิตของพระคริสต์และ up level แห่งแสงสว่าง บนโลกใบนี้เพื่อโลกหน้าเนี่ยเราจะได้เป็น เหมือนกับใคร up level practicing เรื่องพวกนี้ได้เยอะกว่าบนโลกนี้เขาก็ ก็คงจะมีเลเวลที่มากกว่าแต่ทุกคนก็เป็นแสงสว่าง ที่พระเจ้าบอกเหมือนกันนะฮะ แม้ว่าคนที่ไม่เป็นคริสเตียนก็เป็นแสงสว่างเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจถึงข้อล้ำลึกนี้ก็แค่นั้นเองนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรครับสวัสดีครับ